สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากเรื่องหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับพัฒนาการทางจิตใจของคนเรา ตามแนวคิดของคุณ Erik Erikson ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ เป็นแนวคิดที่มองว่าชีวิตคนเราเนี่ยมันมีขั้นตอนการพัฒนาไปเรื่อยๆเลยนะครับ ตั้งแต่เกิดจนถึงวัยชรา
ใช่ค่ะ คือไม่ได้หยุดแค่ตอนเด็กๆ แต่ไปตลอดชีวิตเลย ซึ่งแต่ละขั้นเนี่ยก็จะมีเหมือนกับโจทย์หรือความท้าทายที่เราต้องเจอต้องผ่านไปให้ได้
ครับ หัวใจหลักเลยคือการจัดการกับความขัดแย้งในแต่ละช่วงวัยเนี่ยแหละครับ ผลลัพธ์มันก็จะหล่อหลอมบุคลิกเราไปเรื่อย
อือหือ แล้วสิ่งแวดล้อมคนรอบข้างนี่ก็สำคัญมากด้วยใช่ไหมคะ
ๆ แน่นอนครับ ประสบการณ์ต่างๆ นี่มีผลมากๆเลย
งั้นเรามาลองดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่า 8 ขั้นตอนที่ว่าเนี่ยมีอะไรบ้าง เริ่มจากแรกสุดเลยนะคะตั้งแต่แรกเกิดถึงประมาณขวบครึ่ง
ครับ ผม
ขั้นแรกเลยคือความไว้วางใจกับความไม่ไว้วางใจ
trust versus mistrust
อันนี้พื้นฐานสุดๆเลย ใช่ค่ะ ทารกเขาเรียนรู้โลกจากการดูแล ถ้าได้รับความรักการตอบสนองที่ดีสม่ำเสมอ เขาก็จะรู้สึกว่า เออ โลกนี้น่าไว้ใจนะ ปลอดภัย
ครับ แล้วถ้าผ่านขั้นนี้ไปได้ดี สิ่งที่ได้ก็คือ ความหวัง 6 เป็นเหมือนความเชื่อมั่นแรกๆเลยว่า ต้องการอะไร เดี๋ยวก็มีคนมาช่วย
แต่ถ้าเกิดไม่เป็นอย่างนั้นล่ะคะ
ถ้าขั้นนี้สะดุดเด็กก็อาจจะโตมาแบบรู้สึกไม่มั่นคง หวาดระแวง ไม่ค่อยเชื่อใจใคร ความหวังนี่คือรากฐานความรู้สึกปลอดภัยเลยนะ
ค่ะ พอพ้นช่วงขวบครึ่งถึงประมาณ 3 ปี ก็จะเจอโจทย์ใหม่
ครับ
ความเป็นตัวของตัวเองปะทะความละอายสงสัย
Autonomy versus shame and doubt.
วัยนี้คือแบบเริ่มอยากทำอะไรเอง หนูทำเอง แม่ไม่ต้องอะไรแบบนี้
<laughs> ใช่เลยครับ วัยกำลังซนกำลังอยากลอง
ซึ่งถ้าเราผู้ใหญ่สนับสนุนให้เขาลองผิดลองถูกในขอบเขตที่ปลอดภัยนะคะ เขาก็จะรู้สึกมั่นใจ
ครับ เกิดเป็นความมุ่งมั่นตั้งใจ will คือกล้าที่จะทำ กล้าที่จะบอกความต้องการตัวเอง
แต่ถ้าโดนห้ามตลอด โดนดุตลอดล่ะคะ
ก็จะกลายเป็นความละอาย ไม่มั่นใจในตัวเองไปเลย คิดว่าทำอะไรก็ผิดพลาด ตรงนี้สำคัญมากในการสร้างความเชื่อมั่นในตัวเองเล็ก ๆ ของเขาครับ
น่าสนใจค่ะ ต่อไปช่วง 3-6 ปี ความคิดริเริ่มปะทะความรู้สึกผิด initiative versus guilt
วัยนี้จินตนาการเริ่มมาละ
ใช่ค่ะ ช่างคิด ช่างถาม อยากรู้อยากเห็น ถ้าเขาได้สำรวจได้ลองเล่น ได้รับคำชม เขาก็จะกล้าแสดงออกกล้าทำ
เกิดเป็นจุดมุ่งหมาย purpose รู้ว่าอยากทำอะไร แล้วก็พยายามทำให้ได้
แต่ถ้าความคิดเขาถูกปฏิเสธ หรือโดนตำหนิบ่อยๆ
ก็อาจจะรู้สึกผิด ไม่กล้าคิด ไม่กล้าริเริ่มอะไร กลัวว่าจะทำพลาดอีก กลายเป็นเด็กเงียบๆ ไม่กล้าแสดงออกไป
พอเข้าวัยเรียน 6ถึง12 ปี ก็มาถึงขั้นที่ 4 แล้วนะคะ ความขยันหมั่นเพียรปะทะความรู้สึกด้อยค่า industry versus inferiority
ช่วงเข้าโรงเรียนเริ่มมีสังคมเพื่อน มีเรื่องเรียน
ใช่ค่ะ เริ่มเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ทั้งเรื่องเรียนเรื่องเพื่อน เรื่องทำงานฝีมือ ถ้าเขาทำได้ดี ได้รับการยอมรับจากครู จากเพื่อน จากพ่อแม่ ก็จะรู้สึกว่าตัวเองมีความสามารถ แต่ถ้าทำไม่ได้หรือโดนเปรียบเทียบกับคนอื่นบ่อย
ก็อาจจะรู้สึกด้อยค่า รู้สึกว่าตัวเองไม่เก่ง สู้คนอื่นไม่ได้
ๆ ฟังดูแล้ว 4 ขั้นแรกเนี่ยบทบาทของผู้เลี้ยงดู ครู เพื่อนสภาพแวดล้อมสำคัญมากๆเลยนะคะ ในการวางรากฐาน
สำคัญมากจริง ๆ ครับ เป็นทุนสำคัญสำหรับขั้นต่อ ๆ ไปเลย โดยเฉพาะช่วงวัยรุ่นที่ซับซ้อนขึ้น
ค่ะ พอพ้นวัยเด็กเข้าสู่ช่วง 12 ถึง 18 ปี อันนี้เป็นขั้นที่ 5 ที่หลายคนบอกว่าเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญเลย การสร้างเอกลักษณ์ปะทะความสับสนในบทบาท identity versus role confusion
ใช่ครับ ช่วงค้นหาตัวเอง ฉันคือใคร ฉันจะไปทางไหน
วัยรุ่นจะเริ่มตั้งคำถามพวกนี้ เริ่มทดลอง ค้นหาตัวเอง ถ้าผ่านไปได้ดี มีแบบอย่างที่ดีได้รับการสนับสนุน
ครับ เขาก็จะค้นพบตัวเอง เกิดเป็นความซื่อสัตย์ต่อตนเอง fidelity คือรู้ว่าตัวเองเป็นใคร มีคุณค่าอะไร จะมุ่งไปทางไหน
แล้วถ้าสับสนล่ะคะ หาตัวเองไม่เจอ
อันนี้ก็น่าเป็นห่วงครับ อาจจะหลงทางไปเลย เข้าร่วมกลุ่มผิดๆ หรือไม่รู้จะเอาไงกับชีวิตตัวเอง การหาตัวตนไม่เจอเนี่ยส่งผลยาวได้เลย
เข้าใจเลยค่ะ พอค้นพบตัวเองแล้วก็เข้าสู่วัยผู้ใหญ่ตอนต้น ประมาณ 18-40 ปี ขั้นที่ 6 ความใกล้ชิดสนิทสนมปะทะความโดดเดี่ยว intimacy versus isolation
ครับ คือความสามารถในการสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งจริง ๆ จัง ๆ ทั้งกับคนรักเพื่อนหรือครอบครัว
โดยที่ไม่เสียเป็นตัวเองด้วยนะคะ
ใช่ครับ ถ้าทำได้ก็จะนำไปสู่ความรัก love ในความหมายที่กว้าง คือการใส่ใจ ผูกพัน ร่วมทุกข์ร่วมสุขได้
แต่ถ้าสร้างความสัมพันธ์ไม่ได้หรือกลัวการผูกมัด
ก็อาจจะรู้สึกโดดเดี่ยว แปลกแยกออกมา
ก้าวต่อไปสู่วัยกลางคน 40-65 ปี ขั้นที่ 7 การสร้างประโยชน์แก่ส่วนรวมปะทะความเฉื่อยชา generativity versus stagnation
วัยนี้จะเริ่มมองหาความหมายของชีวิตที่นอกเหนือจากตัวเองละ
ค่ะ เช่นการสร้างสรรค์ผลงาน การเลี้ยงดูลูกหลาน การทำประโยชน์ให้สังคม
ครับ ถ้าค้นพบสิ่งเหล่านี้ก็จะเกิดความห่วงใย รู้สึกว่าชีวิตมีความหมาย ได้สร้างประโยชน์ให้คนรุ่นหลัง
แล้วถ้าไม่ล่ะคะ รู้สึกว่าชีวิตวนๆอยู่กับที่
ก็อาจจะรู้สึกเฉื่อยชา เบื่อหน่าย หรือที่เรียกว่า stagnation คือรู้สึกว่าชีวิตมันหยุดนิ่ง ไม่ได้สร้างอะไรที่มีคุณค่าเลย
และสุดท้ายขั้นที่ 8 วัยชรา 65 ปีขึ้นไป ความสมบูรณ์ในชีวิตปะทะความสิ้นหวัง
Integrity versus despair ครับ เป็นช่วงของการมองย้อนกลับไปทบทวนชีวิตที่ผ่านมาทั้งหมด
ถ้ามองกลับไปแล้วรู้สึกพอใจ ยอมรับได้ทั้งเรื่องดี เรื่องร้าย เรื่องที่สำเร็จ เรื่องที่ผิดหวัง
ก็จะเกิดปัญญาครับ เป็นความเข้าใจชีวิตอย่างลึกซึ้ง สามารถเผชิญหน้ากับความตายได้อย่างสงบ
แต่ถ้ามองกลับไปแล้วมีแต่ความเสียดาย รู้สึกว่าชีวิตที่ผ่านมามันไม่มีค่าเลย
ก็อาจจะจบลงด้วยความสิ้นหวังได้ครับ จะเห็นว่าทุกขั้นมันส่งผลถึงกันหมดเลยจริง
โอ้ฟังแล้วเห็นภาพเลยค่ะว่าพัฒนาการนี้มันต่อเนื่องจริง ๆ ถ้าจะให้จำง่ายๆ อาจจะเรียงเป็นไว้วางใจ อิสระ ริเริ่ม ขยัน เอกลักษณ์ ใกล้ชิด ห่วงใยยอมรับแบบนี้ได้ไหมคะ
ๆ ครับ เป็น keyword ที่ดีเลยครับ ช่วยให้จำแก่นของแต่ละขั้นได้
การเข้าใจแนวคิดของคุณเอริกสันนี่ทำให้เรามองเห็นภาพรวมชีวิตเลยนะคะ ว่ามันคือการเดินทางที่ต้องผ่านบททดสอบต่างๆ เพื่อให้เราเติบโตขึ้น
ใช่เลยครับ และก่อนจะจากกันวันนี้ ผมอยากจะทิ้งท้าย ชวนให้ลองคิดตามดูเล่น ๆ นะครับ ว่าถ้าเรามองย้อนกลับไปในชีวิตตัวเอง หรือมองคนรอบๆตัวเราเนี่ย เราเห็นความท้าทายในขั้นไหนชัดเจนเป็นพิเศษบ้างไหม
อืม น่าคิดค่ะ
แล้วประสบการณ์ตรงนั้นมันส่งผลต่อตัวตนของเราในวันนี้ยังไงบ้าง ไม่ต้องหาคำตอบเป๊ะๆนะครับ แค่ลองใคร่ครวญดู อาจจะได้มุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับตัวเองและคนอื่นก็ได้ครับ